ก๊อบตะจะมีแฟนแล้วเอสพรีปีศาจระดับเขา เธอเป็นหนึ่งในลูกน้องที่ใกล้ชิดที่สุดของคาเรล่าหนึ่งในสามปีศาจระดับสูง นอกจากจะเป็นปีศาจ Archdemon ที่แข็งแกร่งระดับเขาแล้ว เธอยังมีนิสัยโดดเด่นคือขี้เล่นชอบกวนเพื่อนร่วมทีม และมักจะสร้างบรรยากาศสบายๆเป็นกันเอง แม้จะอยู่ท่ามกลางความตึงเครียดของสนามรบในนิยายเล่มที่ 20 หลังจากการต่อสู้ครั้งใหญ่จบลงเอสพรีก็เริ่มแสดงท่าทีสนใจในตัวก๊อบตะ เพราะว่าก๊อบตะนั้นถึงจะดูเป็นก๊อบลินธรรมดาธรรมดา แต่ก็แข็งแกร่งเอาเรื่อง แถมยังขี้เล่นเหมือนเธออีกต่างหากเอสพรีจึงลองอ่อยเล่นๆดูก๊อบตะหลังจากที่ถูกเอสพรีอ่อย เขาก็พูดขึ้นมาว่า เราทั้งคู่ไปออกเดทกันไหม ซึ่งเอสพรีก็ตอบตกลงแบบขี้เล่นขี้เล่นว่า ฉันพร้อมอยู่แล้วแหละ ด้วยเหตุนี้เองก๊อบตะจึงได้เริ่มออกเดทกับเอสพรีในที่สุด